สส.ฟิล์มน้ำตาคลอทำสิ่งสุดท้ายให้กับภรรยาอย่างทะนุถนอม เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานมาว่า ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ว่ามีบรรดาญาติได้นำตัวแพทย์หญิงยาพดาตันสุขเจริญยิ่งภรรยาของนายสุภโชคศรีสุขจร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมเขต 1 พรรคชาติไทยพัฒนา มาพบแพทย์เพื่อให้ช่วยเหลือชีวิต แต่แพทย์ระบุว่าได้เสียชีวิตลงก่อนแล้ว ก่อนที่จะนำมาส่งโรงพยาบาล และได้แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ จึงให้มูลนิธินำศพส่งชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง วันที่ 12 ตุลาคม 66 นายสุภโชคศรีสุขจร โพสต์ภาพและข้อความลงเฟซบุ๊กพร้อมโพสต์รูปภรรยาสวมชุดไทย และระบุว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะคะ หลับให้สบายค่ะ แล้วคอยดูความสำเร็จฟิล์มอยู่บนฟ้านะคะ My Angel ทั้งนี้ชาวเน็ตแห่อาลัย พร้อมแชร์ภาพวันแต่งงาน ต่อมาฟิล์ม มีน้ำตาคลอเบ้าตลอด ด้วยความอาลัยภรรยาอันเป็นที่รักยิ่ง โดยสส.ฟิล์ม ขอขึ้นรถมูลนิธิ สุขศาลานุเคราะห์นครปฐมที่มารับร่างภรรยา นั่งไปพร้อมกันจากโรงพยาบาลถึงวัดพระปฐมเจดีย์จากนั้นเจ้าหน้าที่พิธีการวัดพระปฐมเจดีย์ได้ดำเนินการย้ายร่างนางสาวยาพดามาไว้ที่เตียง สิ่งที่ทุกคนถึงกับอึ้ง คือสส.ฟิล์มสวมรองเท้าให้กับภรรยาอย่างทะนุถนอม และด้วยความอาลัย